สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันนะคะ เช่นเคยนะคะกับ เอิญ เอส พี วันนี้เอิญอยู่ที่สาขาสองนะคะที่รามอินทราเก้าสิบ ขงเบ้งนะคะกุดคานั่นเอง วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูตัวรถนะคะ เป็นคันนี้เลย HONDA MOBILIO นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า RS ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวรถเป็นรถครอบครัวด้วย ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานในช่วงนี้อยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาดีมากนะคะ เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ หกหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ ที่สำคัญเป็นรถบ้านด้วย ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูนะคะ body ภายนอกภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลย ถัดมาเลยนะคะ เรามาดูตัวดวงไฟกันนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมไฟคู่หน้า เป็นแบบ multi-reflector นะคะ ถัดมานะคะกระจังด้านหน้าเป็นสีดำพร้อมโลโก้ของตัว RS นะ ตัวรถนะคะเป็นตัวท็อปได้รถสีส้มแบบนี้ไปใช้งานมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ มาทดลองขับมา test ขับกันก่อนได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลย ถัดมานะคะเรามาดูตัวยางและแม็กกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวยางนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะล้อแม็กเดิมๆไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะคะ ด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเลยด้านบนนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะคันนี้ติดฟิล์มดำขนาดประมาณ แปดสิบ นะคะ มาให้รอบคันพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะคะ ของตัว Mobilio นะคะ ติดมาให้เรียบร้อยเลย ที่จับประตูนะคะ นี่มีในส่วนของเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้เรียบร้อยนะคะ ที่จับเป็นโครเมียมแบบนี้เลย มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วย ถัดมาเลยเรามาดูด้านหลังกันนะคะ สปอยเลอร์นะคะ ชัดแจ๋วเลยนะ สปอยเลอร์ด้านบนนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็มีตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลย ที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายนะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน นี่ รายละเอียดตัวรถนะคะคันนี้เติม อี แปดห้า นะ นี่เลย โลโก้นะคะ Mobilio พร้อมกับกล้องมองด้านหลังนะคะ เปิดด้านท้ายนะคะ จะมีซิลิโคนกดนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลยนะ ภายในตัวรถนะคะ เรามาดูรายละเอียดกัน เม็ดอาร์คนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย หัวน็อตนะคะ เดิมๆ ไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ น็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะ สภาพคือสวยมากๆนะคะ นี่รายละเอียดนะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวา โช้คเดิมๆแบบนี้เลย มีพรมปูมาให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหลังและที่สำคัญนะคะสำหรับตัวเบาะด้านหลังเขาก็ นี่เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะ ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ มีเด็กเล็กนะคะ หรือว่าติดตั้งคาร์ซีทก็ได้เช่นเดียวกันนี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาดีแน่นอนนะคะ เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดในการผ่อนของคันนี้นะคะ อยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ แปดสิบสี่ งวดนะ เดี๋ยวพาไปดูภายในตัวรถกันดีกว่านะคะ นี่ เท ในส่วนของภายในนะคะคันนี้สวยมาก นั่งสบายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะสีดำเบาะผ้าสีดำนะคะเพดานด้านบนมีแอร์มาให้หนึ่ง สอง สามตัวนะคะพร้อมกับตัวปิดเปิดนะคะด้านตัวแอร์ด้านบนด้วยกระเป๋าจิงโจ้นะคะทั้งสองฝั่งของตัวรถเลยเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าของคันนี้กันดีกว่าปะเราไปดูด้านหน้ากัน แทนในส่วนของคันนี้นะคะด้านหน้าก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะนั่งสบายแน่นอนนะคะพร้อมกับตัวออปชันนะคะคันนี้ควบคุมการใช้งานนะคะเป็นตัว Smart Keyless นะเหยียบเบรกกด Engine Start ได้เลย นี่พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพร้อมกับเลขไมล์เพียง หกหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะคันนี้อ่า อ่าวิทยุตอนนี้นะคะ ปิดยังไงเนาะปิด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 อ๋อกดค้างนะคะคันนี้ ลดเสียง ไม่ได้ค่ะ กดนี้ก่อน ถ้าคันนี้ก็ใช้เป็นจอทัชสกรีนก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นพวงมาลัยก็ได้นะคะเอาไว้ลดเสียงเปลี่ยนช่องได้อันนี้ก็จะรองรับนะคะบลูทูธด้วยพร้อมกับแอร์นะคะควบคุมตั้งค่าเป็นแบบออโต้ได้เลยนะคะนี่ เอ ซี ทุกอย่างนะคะควบคุมได้เลยได้รถเกียร์ออโต้ด้วยมีกล้องมองด้านหลังด้วยนะคะคันนี้นี่มีกล้องมองหลังด้วยนะคะที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากนะคะ หกหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะเดี๋ยวพาไปดูนะคะห้องเครื่องของคันนี้กันเลยดีกว่า เราไปดูห้องเครื่องกันนี่ สตาร์ทรถไว้ด้วยเลยนะคะจะได้ยินในส่วนของตัวห้องเครื่องด้วย อันนี้เปิดนะคะนี่เลย อันนี้สตาร์ทรถให้ดูกันเลยนะคะว่าทุกอย่างนะคะใช้งานได้ปกติดีคันนี้นะคะเป็นเครื่อง Honda i-VTEC เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพร้อมกับตัวเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยนะตัวเครื่องนะคะไม่มีสั่นนะคะเสียงเดิมๆเลยนะคะรถนุ่มนวลมากๆนะคะคันนี้โครงสร้างเดิมน็อตเดิมนะคะน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลขตัวรถนะคะอยู่ครบนะคะสติกเกอร์มอกนะคะอยู่ครบเพื่อรับประกันว่ารถคันนี้ฝากระโปรงหน้าเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่เลยสวยๆเดิมๆนะคะมาพร้อมกับตัวโครงสร้างนะคะเดิมๆเลยนะรายละเอียดของตัวรถนะคะเม็ดอาร์คยังอยู่ครบมาเต็มสีจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะนี่คานหน้าเดิมๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะมาดูรถจริงก่อนได้นะคะร้านตั้งอยู่ที่รามอินทราเก้าสิบนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังสนใจออกรถ HONDA MOBILIO คันนี้อยู่นะคะ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสวยๆแบบนี้นะคะเลขไมล์เพียง หกหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะรถมือเดียวรถบ้านด้วยนะคะสนใจคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสามารถติดต่อหาเอิญนะคะผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะย้ำ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะจะมาอัปเดตสต็อกรถนะคะให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ